เอาบุญมาฝากจ้า เอาบุญมาฝากจ้า ขอให้ได้บุญเท่ากันทุกคนนะจ้า คนผู้เฒ่าผู้แก่สมัยโบราณชอบพูดอย่างนี้ อ่า แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่หลายๆคนสายวัดเนาะ เขาก็จะสาธุสาธุสาธุ อนุโมทนาบุญด้วยเด้อ โดยเฉพาะ อ่า วัดแถวแถวเมืองพลเนี่ย เขา เอ่อ เจอใครใกล้ๆกันรู้จักกัน เขาก็จะสาธุด้วยเด้อ สาธุด้วยเด้อ ไอ้คำว่าอนุโมทนาสาธุด้วยเด้อเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงก็อยากจะเล่าให้ฟัง เรื่องในตำนานเก่าๆก็คือ พระอนุรุทธะ ถ้าจำไม่ผิดนะ พระอนุรุทธะ อ่า หรือพระโมคคัลลานี่แหละ ได้ไป ไปเห็นวิมาน วิมานหนึ่ง ช่างว่าสวยงาม ตะการตาเหลือเกิน ก็ถามเทพธิดาเจ้าของวิมานว่า โอ้ย เทพธิดา ท่านทำบุญด้วยอะไร ทำไมวิมานของท่านถึงได้สวยสดงดงาม วิจิตรการตาอะไรเช่นนี้ เทพธิดาก็อายอาย ดิฉันไม่อยากจะกล้าบอกเลยเจ้าค่ะ อ่า วิมานใหญ่มากมายขนาดนี้ อืม มันบังเกิดขึ้นได้ด้วยบุญเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเจ้าค่ะ โอ้ บุญอะไร ถ้าขอท่านโปรดบอกด้วยเถิดว่ะ อ๋อ สมัยที่นางวิสาขา อ่า ได้สร้างวัด ทำบุญสร้างวัดนะคะ นางก็ชวนดิฉันไปชมความสวยงามของวัดที่สร้าง ดิฉันก็ได้กล่าวว่าอนุโมทนาสาธุด้วย ด้วยบุญแค่นั้นละเจ้าค่ะ ก็ทำให้ดิฉันได้วิมานใหญ่โตสวยงามเช่นนี้ แม่เจ้าเว้ย หลายๆเรื่องที่เขาเล่ามาก็ ก็ประมาณนี้ บุญ คนแก่คนโบราณก็ถึงได้สาธุ อย่างพระดีเวลาเห็นโยมทำบุญใหญ่โน่นนี่นั่น พระท่านก็จะ เออ สาธุกับโยมด้วยนะ พ่อแม่พี่น้องเราก็สาธุด้วยนะ เอาบุญมาฝากกันอะไรอย่างเงี้ย ก็มัน มัน มันเป็นเรื่องที่ดีเนาะ เป็น อ่า การทำบุญก็แค่ แค่อนุโมทนาสาธุก็ได้บุญใหญ่ มันง่ายโพดโพด ก็บุญคือชื่อของความสุข ได้ไปสั่งสมบุญ ก็มีความสุขตามเหตุตามปัจจัย บุญ เขาว่าคนมีบุญน่ะทำง่าย คน คนใจดีใจบุญน่ะทำบุญได้ง่าย แต่คนใจร้ายก็ทำบุญได้ยาก ก็ตามเหตุตามปัจจัยไป เรื่องเราด้วยบุญด้วยการอนุโมทนาบุญ ด้วยการสั่งสมบุญ ด้วยการบุญที่ระลึก ระลึกถึงพระพุทธเจ้าโน่นนี่นั่น ส่วนใหญ่ก็จะค้นเจอในพระสุตตันตปิฎก ในพระไตรปิฎกเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้น แล้วก็บุญมันมีตำราได้เรียนเนาะในพระไตรปิฎกใครอยากรู้อยากเห็นก็ลองไปค้นไปหาอ่านในพระไตรปิฎกไปถามพระอริยะดูก็ได้